ที่เห็นในหม้อนี้นะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าก็เป็นรกวัวนะ การต้มรกวัวนะคะเพื่อนๆจ๋านะ ตั้งหม้อนะคะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปหาตะไคร้นะคะ ตะไคร้ใส่เป็นต้นเลยก็ได้นิดหน่อยใส่ลงไปทั้งต้นนะจ๊ะนะ อันนี้ก็จะเติมเกลือลงไปนิดหน่อยนะ ประมาณนี้นะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอารกวัวนะคะ ที่เราล้างให้สะอาดนะเพื่อนๆจ๋านะ เอานำมาต้มนะคะ เราปิดฝาไว้รอน้ำเดือดนะคะ นำรกวัวมาต้ม นี่ก็จะเป็นรก รกที่เราต้ม ต้มเสร็จแล้วนะเพื่อนๆจ๋านะนะ ก็จะหน้าตาเป็นประมาณนี้นะ นะ หลังจากที่วัวคลอดนะจ๊ะ วิธีการต้มน่ะ ก็ใส่เครื่องไปอย่างที่หน่อยทำให้ดูนะเพื่อนจ๋านะ นะ จะเน้นไปที่ตะไคร้นะคะ เป็นหลักนะคะ แล้วก็เกลือนะจ๊ะนะ วิธีกินอย่างเราต้มเสร็จอย่างเงี้ยที่เขากินกันเขาก็จะนำไปยำนะจ๊ะ นำไปยำนะ การยำก็มีหลายวิธีนะ แต่ว่าวันนี้หน่อยจะไม่ได้มาทำยำรกให้ดู เพราะว่าหน่อยไม่กินนะจ๊ะ ถ้าถามว่าวัวหน่อยคลอดหน่อยก็ไปรอเอานะ เอามาต้มถามว่าคนที่กินในบ้านเนี่ยหลานหน่อยเขาก็ไม่กินนะ มีแต่น้องชายหน่อยคนเดียวที่เขากินนะ ถามว่าเหตุผลนะของการที่วัวคลอดลูกออกมาแล้วเราจำเป็นจะต้องไปรอเอารกวัวนะ แล้วมาต้มนะ ถ้าบ้านเราไม่กินนะในสมัยโบราณเนี่ยเขาก็จะนำไปแจกนะเพื่อนๆจ๋านะ บางคนเขาถามว่านำไปแจกเพื่อนบ้านนะคะ เราจะนำรกที่ต้มเนี่ยไปแจกให้กับเพื่อนบ้านนะ เพราะคนโบราณเขาเชื่อนะคะว่า ถ้าการที่วัวบ้านเรานะออกลูกนะ แล้วเรานำรกวัวเนี่ยไปแจกจ่ายให้ผู้คนนอกบ้านเรากินนะ ไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านในหมู่บ้านเป็นเพื่อนฝูงเป็นญาติพี่น้องนะ มันจะทำให้วัวเราแพร่พันธุ์ไวหมายถึงว่า เราได้ลูกวัวในการคลอดแต่ละครั้งนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นวัวตัวเมียนั่นเองนะคะ แล้วเมื่อมีวัวตัวเมียคลอดออกมาเรื่อยๆ มันก็จะมีลูกวัวตามมา ก็เท่ากับว่า เป็นการขยายพันธุ์วัวได้โดยธรรมชาตินั่นเองนะ อย่างบางคนเนี่ย เขาซื้อวัวมาแค่ตัวเดียวอย่างเงี้ยนะ แล้ววัวเขามาออกลูกออกหลานได้แต่วัวตัวเมียนะ ผ่านไปสิบปีเนี่ย วัวเขาจะมีมากกว่าสิบตัวนะ เพราะว่าวัวออกลูกปีละตัวก็จริง แต่ถ้าคลอดลูกออกมานะคะ แล้วลูกวัวเป็นวัวตัวเมียในปีถัดไปเนี่ย ก็จะมีการคลอดลูกออกมาสองตัวนะ คือตัวแม่ก็จะคลอดออกมาตัวหนึ่ง ลูกเขาถัดมาอีกปีหนึ่ง ก็จะคลอดอีกตัวหนึ่งนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นนะ ความเชื่อของคนทางเหนือนะ เขายังมีความเชื่ออยู่นะคะ ถ้าเราไม่กินนะ เวลาวัวคลอดเนี่ยต้องไปรอเอารกนะ เพราะว่ารกนะคะ สามารถนำมาแจกจ่ายให้กับเพื่อนบ้านนะคะ เป็นความเชื่อว่าจะทำให้วัวเราขยายพันธุ์ได้ไวนั่นเองนะคะ วันนี้ก็นำเอาความเชื่อนะคะ ในตำนานนะ ในสมัยโบราณกาลในพื้นถิ่นพื้นบ้านนะเพื่อนๆจ๋านะ แต่ว่าปัจจุบันนี้ก็ยังมีนะ ยังมีคนเขาเชื่อแบบนั้นนะ แต่ส่วนมากที่เราเห็นขายกันตามในตลาดเนี่ยเพื่อนๆเชื่อไหมนะ ส่วนมากจะเป็นวัวนมนะ เพราะว่าวัวนมเนี่ยเขาจะมีคอกใช่ไหมคะ ในวัวนมเนี่ยเขาไม่ต้องการขยายแม่พันธุ์เท่าไหร่นะ เพราะส่วนมากเขาก็ จะซื้อไปคัดสรรจากจากแม่พันธุ์อย่างบ้านหน่อยเนี่ย ฟาร์มวัวนมมีนะเพื่อนๆเชื่อไหมว่าเขาไปซื้อพันธุ์แม่แม่พันธุ์เนี่ย เขาไปซื้อจากโน่นเลยนะ จากสระบุรีนะ เขาจะลงไปซื้อที่โน่นนะ แล้วเวลาเขาซื้อมาหนึ่งยี่สิบสามสิบตัวเขาก็มาทำคอกทำฟาร์มนะ ในวัวนมนี่เขาจะไม่ได้เน้นนะคะ จะไม่เน้นปริมาณของลูกวัวว่าจะเป็นตัวผู้หรือตัวเมียนะ เพราะว่าเขาเน้นนะคะว่าการเลี้ยงก็คือรีดนมนำไปส่งให้สหกรณ์โคนมนั่นเองนะ แต่การเลี้ยงวัวตามแบบชาวบ้านเนี่ยเขายังต้องการนะคะ ต้องการให้ มีการขยายพันธุ์นะคะ มีการขยายพันธุ์ออกไปให้มีลูกมีหลานเพิ่มออกมาเรื่อยๆนะ เพราะเขามองว่าถ้าแบบนั้นเนี่ยก็ทำให้ประชากรวัวเนี่ย ขยายพันธุ์ขึ้นได้ไวนะ เวลานานไปหลายๆปีเนี่ย อย่างบางคนเนี่ยเพื่อนๆเชื่อไหมนะ เขาเลี้ยงสิบปียี่สิบปีเขายกขายทีนึงมันหลายสิบตัวเขาก็ได้ตังค์เยอะนะ แต่อย่างบางคนเขารักเขาเลี้ยงเขาก็ไม่ขายนะ เหมือนอย่างหน่อยมีคนมาถามซื้อลูกห่านนะ <laughs> ลูกห่านหน่อยวันก่อนนะ น้องชายหน่อยถามว่าขายไหม <laughs> บอกไม่ขายเพราะอะไรรู้ปะ เขาอยู่เป็นครอบครัวนะ อยู่เป็นครอบครัวแล้วก็ อยู่ที่บ้านเราเนี่ยเขามีห่านผู้ใหญ่หรือว่าห่านโตเนี่ยดูแลถึงเก้าตัวเนี่ย ทีนี้ว่าถ้าเกิดว่าเขาซื้อไปเขาเลี้ยงเนี่ยมันจะคิดถึงนะ มันเป็นครอบครัวอย่างเงี้ยหน่อยก็บอกว่าเออมันยังไม่โตไม่ให้เอาไปหรอก กลัวเขาดูแลไม่ดี กลัวพ่อแม่มันจะคิดถึงนะ เพราะฉะนั้นบางคนเขาเลี้ยงสัตว์เนี่ยเขาก็เลี้ยงเพื่อธุรกิจเพื่อการขายนะ แต่บางคนเขาเลี้ยงก็เลี้ยงด้วยความผูกพันนะ เพราะว่าเลี้ยงด้วยความผูกพันเวลาอุ้ยใครจะมาเอาไปเลี้ยงใครจะมาขอซื้อก็ไม่อยากให้นะ เพราะว่าเลี้ยงมาแล้วนั่นเองนะคะ วันนี้ก็มาเล่านะคะตำนานความเชื่อนะคะ เกี่ยวกับรกวัวนะคะ ของคนทางภาคเหนือให้เพื่อนๆฟังนะคะ ใครแวะมาชมคลิปนี้นะคะ ก็กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะจ๊ะ ลาไปก่อนนะคะ เพื่อนๆค่ะ บ๊ายบายจ้า